เรื่องจริงตามประวัติศาสตร์ พระเจ้าเลโอไนดัสป้องกันช่องแคบเขาเทอร์มอพิลีด้วยทหาร 6,000 คน ไม่ใช่ 300 เพียงแต่มีทหารอาชีพในกองทัพ 300 คน ที่เหลือคือชาวบ้านที่ถูกเกณฑ์มาทำสงคราม และเจ้าหลังค่อมในประวัติศาสตร์ มีชื่อว่าเอฟีอันติส ซึ่งเป็นชาวกรีกไม่ใช่สปาร์ตัน เป็นผู้บอกทางกับเซอร์ซิสว่ามีทางเข้าอีกทาง และทางนั้นมีทหารป้องกันเพียงไม่กี่คน เมื่อด่านแตกเลโอไนดัสได้สั่งถอนทัพ แต่ทหารทั้ง 300 ไม่ยอมถอยทัพ แต่กลับสู้เพื่อประวิงเวลาให้นานที่สุด และสุดท้ายก็ถูกบีบให้ถอยร่นไปในส่วนที่แคบที่สุด และถูกฆ่าตายทั้งหมดนั่นเอง โดยสปาร์ตันเสียทหารไป 300 รวมถึงทหารของพันธมิตรอีกนิดหน่อย แต่ในฝั่งของเปอร์เซียนั้นเสียทหารไปร่วมหมื่นนายจากศึกครั้งนี้